ทำอยู่ทำกินสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะอุ้มจะพาทุกคนมาทำอาหารเช้านะคะ วันนี้จะเป็นแกงกะทิกับผัดผักนะคะ จะเป็นแกงฟักทองค่ะ ใส่กะทิใส่หมูนะคะ ตัวนี้อุ้มจะใช้หมูเป็นสันคอติดมันนะคะ ก็คือสันคอเนี่ยเขาจะมีมันแทรกนิดๆเวลาแกงแล้วอร่อยดีค่ะ แล้วก็จะมีหัวกะทิหางกะทิตัวนี้ใช้กะทิสดนะคะ แล้วก็จะมี ใบโหระพา อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าซื้อมาแล้วมันเหลือจากการใช้ของครั้งก่อนค่ะ ก็เลยเก็บเอาไว้แล้วมันก็เลยจะออกแบบสีดำๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็จะมีดอกหอมค่ะ แครอทนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะผัดใส่กับกุ้งค่ะ อันนี้เป็นกุ้งที่ล้างสะอาดแล้ว แล้วก็ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ฟักทองนี้อุ้มจะปอกให้เหลือเปลือกบ้างนะคะ ให้ติดเปลือกนิดๆค่ะ ตรงนี้เขาจะไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ แล้วก็จะเลอะๆก็อุ้มก็จะตัด นะคะ ตัดปลายเขาทิ้งนิดนึง เพราะว่าตรงปลายเขาจะมีความแข็งค่ะ หั่นสั้นหั่นยาวแล้วแต่สะดวกนะคะ วันนี้ค่ะอุ้มสัตจะหั่นแบบว่าให้เขายาวนิดนึง จะได้น่ากิน แบ่งสัก3ส่วนนะคะ ของอุ้มจะไม่หั่นชิ้นใหญ่มากนะคะ เพราะว่า จะให้เขาสุกเร็วๆค่ะ ผักนะคะ อันนี้อุ้มจะผัดผักนะคะ เวลาผัดผักอุ้มจะปรุงเครื่องเลยนะคะ เพราะว่าสะดวกดีค่ะ ใส่น้ำตาลนิดเดียวนะคะ เพราะว่าดอกหอมเขาหวานอยู่แล้ว แล้วก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวค่ะ ช้อนหนึ่งนะคะ ก็จะมีซอสหอยนางรมค่ะ สัก1ช้อนนะคะ1ช้อน อันนี้เป็น1ช้อนชา เป็นช้อนเล็กนะคะ รสชาติก็ แบ่งเอาตามที่ ชอบเลยค่ะ แล้วก็จะมีซอสปรุงรสนิดนึงค่ะ แล้วเวลาผัดนะคะ ก็คือผัดได้เลยไม่ต้องมาปรุงทีหลังนะคะ ตั้งไฟนะคะ ใส่หัวกะทินิดนึงค่ะ ผัดกับพริกแกงนะคะ ผัดให้หอมๆเลย แห้งไปก็เติมหัวกะทินะคะ ใส่หมูค่ะ ใส่หมูลงไปผัด พอหมูเริ่มสุกนะคะ ใส่ฟักทองค่ะ เติมหัวกะทินิดนึงนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยก็ได้ค่ะ ใส่หางกะทินะคะ ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่สะดวกนะคะ อันนี้อุ้มจะเอาแค่แบบว่าน้ำไม่ต้องเยอะมากนะคะ เอาแค่พอท่วมฟักทองก็พอค่ะ ชอบให้มีน้ำราดข้าวนิดนึงเนาะพอเวลากินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วมีน้ำราดข้าวเขาหอมอร่อย อุ้มจะชอบกิน น้ำเยอะๆใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลา1ช้อนค่ะ ผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะเจียวไข่เพิ่มนะคะสักหน่อยนึงค่ะกินกับแกงฟักทองร้อนๆ นี่นะคะอุ้มจะเจียวไข่เพิ่มนะคะกินกับแกงฟักทองค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ อันนี้ไข่เจียวไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะไข่เจียว อุ้มจะชอบกินไข่เจียวนิ่มๆนะคะ กินกับแกงฟักทองอร่อยๆร้อนๆค่ะ แกงฟักทองนะคะ สุกแล้วนะคะ มันจะใส่พริกค่ะ ก็ใบโหระพานะคะ แล้วก็คลุกนิดนึงค่ะ หอม หอมกะทินะคะ แล้วก็หอมใบโหระพามากๆ ปิดไฟเลยค่ะ ผัดผักนะคะ ใส่กระเทียม ผัดหอมๆนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งค่ะ กุ้งเริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่ผักค่ะ ผักที่เตรียมไว้กับเครื่องปรุงที่ใส่ไว้นะคะ หอม นะคะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ พอให้มีน้ำคลุกข้าว เสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ นี่นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แกงของเราก็จะอร่อยยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะกินข้าวได้เยอะขึ้นเลยล่ะค่ะ นี่ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์จะหอมมากค่ะ แล้วก็นุ่มมากด้วย นะคะ กินข้าวกันค่ะ วันนี้นะคะมีไข่เจียว ผัดผัก ดอกหอมนะคะ ใส่กุ้ง แล้วก็มีแกงฟักทองใส่หมูค่ะ ไข่เจียวข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ กินข้าวกันค่ะ อร่อยไข่เจียวนุ่ม พ่อกินผัดดอกหอม กุ้งด้วย หอมเลยไหมพ่อ บอกว่า ดอกหอมพอเราผัดแค่เบาๆอะค่ะ แล้วก็ผัดแค่แป๊บเดียวไฟแรงๆนะคะ เขาจะยังกรอบอยู่แต่ว่าเขาหวาน ส่วนกุ้งเนี่ยนะคะ เวลาที่เราผัดเร็วๆเนี่ย เขาสุกกำลังดีค่ะ ข้างในเขาจะยังเนื้อของเขายังกรอบอยู่นะคะ
กรอบ
เนาะ ร้านป้าสดตอนหนูซื้อมา กรอบและหวานดี ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ